4 ธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ในประเทศไทย มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ช่วงนี้ฝุ่น PM แรงมากนะครับ ต้องใส่หน้ากาก N95 ออกจากบ้านนะครับ ยี่ห้อที่ใช้ดีมากครับ 3M ถ้าเป็นหน้ากากอนามัยที่ใช้กันโควิดเฉยๆเนี่ย อันนี้กันฝุ่น PM 2.5 ไม่ได้นะครับ หลายคนไม่รู้ แม้ว่าปัญหาฝุ่นเนี่ยจะวิกฤตในหลายจังหวัดนะครับ คือค่าฝุ่นเกิน100เนี่ย เช่นจังหวัดสิงห์บุรีหรือว่านครปฐมเนี่ย แต่มันมี 4 ธุรกิจนี้ครับที่ได้ประโยชน์จากวิกฤตฝุ่นในครั้งนี้ อันแรกคืออุปกรณ์ป้องกันฝุ่น เช่นเครื่องฟอกอากาศภายในบ้าน หรือแผ่นกรองฝุ่น PM เนี่ยที่ใช้ติดกับแผ่นกรองแอร์นะครับภายในห้องนอน อันนี้ใช้ดีมากครับ รวมถึงเครื่องวัดฝุ่น PM 2.5 แต่ตอนนี้ในห้องนอนผมเนี่ย 14 ครับ เนื่องจากฝุ่นนอกห้องผมเนี่ยประมาณ 50 และห้องผมเนี่ยไม่มีเครื่องฟอกอากาศ และธุรกิจที่ 2 ที่ได้ประโยชน์คือธุรกิจที่ทำเทคโนโลยีเกี่ยวกับการตรวจวัดมลพิษ เช่นบริษัทที่ผลิตเซ็นเซอร์ตรวจวัดคุณภาพอากาศ รวมถึงแอปที่ใช้แจ้งเตือนมลพิษ หลายคนเนี่ยใช้แอป Air Visual เนี่ยเช็คค่าฝุ่นใช่ไหมครับ ซึ่งในแต่ละจุดที่วัดค่าฝุ่นเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์เนี่ยเพื่อวัดค่าฝุ่นนะครับ ซึ่งเราต้องจ้างช่างเนี่ยมาติดตั้งนะครับ และ maintenance และธุรกิจที่ 3 ที่ได้ประโยชน์คือธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพครับ เช่นโรงพยาบาล เนื่องจากฝุ่น PM เนี่ยทำให้คนเนี่ยเป็นมะเร็งปอดมากขึ้น แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้นะครับ บางคนตาแดงแล้วก็เลือดกำเดาไหลทำให้คนเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้บ้านมากขึ้นนะครับ รวมถึงร้านยาที่เป็นเภสัชกรขายยาด้วยครับ หรือบริษัทประกันที่ขายแพ็กเกจประกันสุขภาพพิเศษ หรือโรงพยาบาลที่ขายแพ็กเกจตรวจสุขภาพพิเศษ และธุรกิจสุดท้ายที่ได้ประโยชน์จากฝุ่นเนี่ยคือธุรกิจนวัตกรรมสิ่งแวดล้อม เช่นบริษัทที่ติดตั้งระบบกรองอากาศเนี่ยในโรงงานหรืออุตสาหกรรม รวมถึงวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือคนจบวิทย์สิ่งแวดล้อม ที่ให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับการลดมลพิษพวกนี้ สรุปว่าในสภาพที่คนเนี่ยจะเป็นมะเร็งปอดกันทั้งประเทศอยู่แล้วเนี่ย ก็ยังมีธุรกิจที่ได้อานิสงส์นะครับจากวิกฤตในครั้งนี้ และผมมีบริการให้คำปรึกษาส่วนตัวนะครับ สนใจติดต่อผ่านเว็บไซต์หน้าช่องได้เลย และสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการขึ้นรถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรีช่วงนี้นะครับ